สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้เป็นแฟนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่นะฮะ เป็นการคำนวณเลขท้ายสองตัวนะครับ ข้างบนนะครับ งวดนี้มาล่าช้าหน่อยนะครับเพราะผมขออภัยด้วยเพราะว่าผม ป่วยเป็นไข้หวัดนะหลายวันไม่สามารถ จะดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ เมื่ออาการค่อนข้างชั่วแล้วก็รีบดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพราะจากจะเริ่มต้นชีวิต ใหม่โดยการประเดิมชัยในงวดนี้ กันเลยนะครับ ก็คือสรุปเลยนะฮะแนวทางที่หนึ่งนะครับคือการหาเลขปักหลักสิบและหลักหน่วยหลักละเจ็ดตัวนะฮะ ผลปรากฏมาแล้วหลักสิบก็ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้านะดับไปหนึ่ง สอง เจ็ดนะครับ ปักหลักหน่วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับ ดับไปหก ศูนย์ แปดนะครับ ประกบคู่กันแล้วเนี่ยก็ได้เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือนำเลขดับมา คัดกรองออกไปเลยนะครับ เลขดับก็เตรียมมาแล้วนะครับ ดับเจ็ดแปดนะฮะ ดับหกเจ็ดครับ ดับสามสี่ห้านะสามสาม สามสี่ สามห้า ห้าสาม ห้าสี่และห้าห้านะครับ สามสี่ห้านะครับ ต่อไปแปดเก้าครับ ต่อไปหนึ่งสอง หนึ่งสองหกเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดนะหนึ่งหก หนึ่งสองหกเจ็ดนะ ต่อไปหนึ่งหกตัดไปแล้วนะฮะ ต่อไปห้าหกศูนย์ ห้าหกครับ ห้าหกห้าศูนย์ หกศูนย์ นะครับต่อไปสามเจ็ดแปดนะสามเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับสามแปด แปดสาม เจ็ดแปด ต่อไปสองสามเจ็ดแปดสองสามครับ สองเจ็ดครับ ไม่มีครับสองแปดครับ <coughs> ขอทานโทษ แปดสองครับ สามเจ็ดนะครับสามแปดตัดไปหมดแล้วเจ็ดแปดตัดไปแล้วนะครับ ต่อไปสามสี่แปด สามสี่นะสามแปดตัดไปแล้วสี่แปดครับ แปดเก้านะ แปดเก้าตัดไปแล้วต้องตัดเก้าเก้าด้วยนะครับ ต่อไปศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์ห้าครับ ตัดไปแล้วหนึ่งห้าครับ สามเก้าครับ หนึ่งสองครับตัดไปแล้ว หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าตัดไปแล้วหนึ่งหกตัดไปแล้ว ห้าหกตัดไปแล้ว นะครับ ก็จะเหลือ ศูนย์สองศูนย์สามนะฮะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะฮะ สามหนึ่ง นะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่งห้าสองนะครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะฮะหกสามครับ หกสี่ครับ หกเก้าครับ แปดหนึ่งครับ แปดห้าครับ เก้าหนึ่งเก้าสองครับ เก้าสามครับ เก้าสี่ครับเก้าห้าครับ เก้าเจ็ดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ยี่สิบห้ายี่สิบเก้าตัวครับ เข้าชุดตรงนะฮะ ครับแนวทางที่หนึ่งนะส่วนแนวทางที่สองนี้ผมปรับใช้ ใหม่นะครับ โดยใช้ แปดตัวกับหกตัวที่สถิติสูงสุดเกินกว่าร้อยงวดนะฮะ ผมจะปรับเป็นสูตร A นะแปดแปดตัวเลยนะ แปดตัวนี้ จะเห็นว่ามากแต่มันมีความเสถียรนะ ผมจะจดไว้ไม่ได้ไม่ได้ลอกสถิติย้อนหลังให้ท่านดูนะครับวันนี้ขอประทานอภัยนะครับ หกสองห้าแปด หกสองห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ บังคับสิบหน่วยหนึ่งร้อยสามสิบห้างวดนะ ไม่ผิดเลย สำหรับหกตัวอีกสูตรหนึ่งตอง บี นะ สี่ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งฮะ อันนี้ อยู่ในประมาณแปดสิบกว่างวดนะฮะเท่าที่นับดู เข้าบังคับสิบหน่วยนะบังคับสิบหน่วยเลยนะ บน เอาให้ถูกให้ได้นะเลขเลขชนนะ มีสี่มีห้า มีหก เก้าไม่มีศูนย์ แล้วก็หนึ่ง นะฮะ ก็จะเห็นว่า สี่ห้าหก ศูนย์ หนึ่ง อันนี้เท่าที่ดูชนกันแล้วเนี่ย ที่ผ่านๆมานะในจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่มาตัวห้าตัวนี้ ก็จับใส่หลักเลยฮะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แปดสี่เก้าฮะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ครับ ต่อไปหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หาก ตัวชนตัวหลักนี้ไม่มาก็จะดูตัวรองฮะ ตัวที่ขาดหายสี่ห้าหก ฝั่งนี้มีเก้า มายืนมันมีเก้า ฝั่งนี้มีสอง มีแปด มีสอง มีแปด มีเจ็ด ก็จับ เก้าสอง เก้าแปด เก้าเจ็ด เป็นนั้นมา จบสิ้นอยู่ในนี้แน่นอนครับ สถิติสูงสุดนะ ร้อยกว่างวด นะ ตั้งแปดตัวถ้าผิดก็ไม่รู้จะพูดยังถ้าผิดคัดออกเลยนี่ถูกมาตลอดอันนี้ ก็ถูก มาโดยตลอดนะฮะ ยังไม่นับจำนวน นะจำนวนสูงมากเลยสูงที่สุดที่ที่เคยค้นค้นพบมานะฮะ อันนี้ก็จะว่ากันเริ่มต้นกันปีใหม่นี้ต้องเอาให้ได้เลยนะครับ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งนะ ส่วนใหญ่ตัวชนนี่มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวหลักนี้ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่ง นะ บังคับสิบหน่วย นะ อันนี้คือตัวรองนานๆจะมาสักครั้ง ใส่สีแดงไว้นะครับ เมื่อดูกันเสร็จแล้ว มาต่อกันด้วย สุดท้ายนี้อีกสักครั้งหนึ่ง นะ อันนี้ก็ คัดสิบหน่วยนะที่เป็นสายแข็งเลย นะที่เป็นสายแข็งห้าตัว ห้าตัว มาตัวนะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สถิติก็ดีนะลองเดินมา ดีนะสองสามสี่เจ็ดแปดเนี่ยมากับสิบชนเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดเนี่ยถ้าเด่นสิบหน่วยนะฮะเด่นสิบหน่วย นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใช้ขั้นตอนแนวทางที่สองก็นำเลขเลขดับมาเหมือนกับแนวทางที่หนึ่งที่ผ่านไปนะ แนวทางที่หนึ่งก็ ก็เอาเลขเอาเลขดับมา มาตัดออกเลยนะครับ เจ็ดแปด ตัดเหมือนแนวทางที่หนึ่งอันนี้คือแนวทางที่สองนะครับ เปลี่ยนแปลงใหม่นี้นะครับแนวทางที่สองนะครับ เมื่อจับคู่แล้วเหมือนแนวทางที่หนึ่งเอาเอามาตัดนะมีเจ็ดแปดไหม ไม่มีต่อไปหกเจ็ด หกหก หกหกหกเจ็ดตัดออกไป ต่อไปสามสี่ห้านี่ตัดออกหมดเลยสี่สามสี่สี่สี่ห้า ห้าสามห้าสี่ห้าห้า สามสี่ห้าตัดออกไป ต่อไปตัดปัดแปดเก้ามีไหมมีตัวสีแดงนี่ ตัวรองตัดออกไปแล้วครับหนึ่งสองหกเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสองหกเจ็ดนี่หนึ่งสองหกเจ็ด ให้มาแล้วกันตัดออกไป ต่อไปหนึ่งหกก็ตัดไปแล้ว ต่อไปห้าหกศูนย์ห้าหก ห้าหกหกห้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า หกศูนย์ ศูนย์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 หกศูนย์หกศูนย์ศูนย์หก ต่อไปสามเจ็ด สามเจ็ดนะฮะ มีไหมไม่มี สามแปด ไม่มีเจ็ดแปดไม่มีครับต่อไปสองสามเจ็ดแปด สองสามเจ็ดแปด ไม่มีนะครับสามสี่แปด สามสี่สามแปด สี่แปด ต่อไปแปดเก้า ตัดออกไปแล้วเหมือนกันศูนย์หนึ่งห้าครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า ศูนย์ห้า ตัดหมดแล้วครับ ต่อไปสามเก้า ไม่มีครับต่อไปหนึ่งสอง หนึ่งสองตัดไปแล้ว ต่อไปหนึ่งห้าหก หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหกตัดไปแล้ว ห้าหกตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ แนวทาง ที่สองนะฮะ เท่ากับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้า นะครับแปดหกเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะฮะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ชุดรอง ตัวกันนะ เก้าสอง เก้าเจ็ด นะครับ ต่อไปนี้ก็จะมาดูเลย มาลอกอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับแนวทางที่หนึ่งนะครับ อันนี้แนวทางที่สอง แนวทางที่หนึ่ง ได้ศูนย์สองนะครับ ลอกมาเพื่อจะชนกับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกสาม หกสี่ หกเก้า แปดหนึ่ง แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับ แนวทางที่หนึ่งบังคับหลักไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูตัวชนนะ ศูนย์สอง มีไหมครับ ศูนย์สอง มีวงไว้ ศูนย์สาม มีวงไว้ ศูนย์สี่ มีวงไว้ นะครับ ศูนย์เจ็ด มีวงไว้ ศูนย์เก้า มีครับ หนึ่งสาม มีครับ หนึ่งสี่ มีครับ หนึ่งเก้า ก็มี สามหนึ่ง สามหนึ่งนะ ต่อไปห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งไม่ ห้าหนึ่งไม่มีครับ ต่อไปห้าสอง ห้าสองครับ ห้าสองห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสาม มีนะหกสี่มีครับ หกเก้า มีครับ แปดหนึ่ง มีครับ เก้าหนึ่งมีครับ เก้าสอง เก้าสองไม่มีครับเก้าสาม ไม่มีครับ เก้าสี่ มีครับ เก้าห้ามีครับ เก้าเจ็ด อ๋อนี่เก้าสองเก้าสองมีครับตัวรองนี่ เก้าสองนะครับ เก้าสามไม่มีเก้าเจ็ดมีครับ ต่อไปก็ หนึ่งบวกสองนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า สาม หนึ่งห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด อ๋อห้าเจ็ดห้าเก้าครับ ห้าเจ็ดห้าเก้าหกสาม หกสี่ฮะ หกเก้า แปดหนึ่ง แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าเก้าเจ็ด ครับ แนวทางที่หนึ่งนี่ เก้าเก้าสองเก้าเจ็ด เก้าสองเก้าเจ็ด ตัวกันฮะ นานๆออก กันว่าจะมาได้นะครับ ในกรณีสุดท้ายแล้วก็ จะนำ สูตรนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก็คือ ก็เดินดีนะหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์นะฮะ บังคับสิบหน่วยนะตัวที่ขาดหายหนึ่งสองสามสี่ห้า ครับ สองสามสี่เจ็ดแปดนะฮะ นี่ก็ศูนย์หนึ่ง ห้าหก ศูนย์หนึ่งห้าหก เก้าครับ ต่อไปอีกศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก ตัวเศษนี้ก็คือตัวที่ เด่นตัวนี้ก็มาจะมาไม่ครบ ก็จะดูข้างบนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเลขต่ำหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า ศูนย์หนึ่งห้าหกเก้า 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 ศูนย์หนึ่งห้าหกเก้านะครับ ห้าเก้าด้วย ศูนย์หนึ่งห้าหกเก้านะครับต่อไปสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหก ครบแล้วนะครับ เคลียร์ด้วยเลขห้าตัว ห้าตัวนะฮะห้าตัวสิบหน่วย เหลือสุดท้ายครับ เหลือสุดท้ายก็คือ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดห้า เก้าสี่ นะ ตัวกันนะตัวกันก็แค่ ตัวกันคือเก้าสองเก้าเจ็ด มาก็จะมากลุ่มนี้แล้วมีอยู่แค่ สิบตัวเท่านั้น สิบตัวนี้ก็คือบังคับหลังไว้แล้วตรงนะ เมื่อมาดูอีกทีนะฮะ ห้าตัวเด่นบังคับสิบหน่วยนะฮะ ดูตัวชนตัวเด่นนะก็คือ เจ็ด กับแปด เด่น สิบหน่วยนะบน ก็ เลขเจ็ดมีตัวไหนบ้างมีห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวแปดนั่นก็แปดหนึ่ง แปดห้า นะครับ ตัววงนะครับอันนี้ตัวกันนะ มาได้แต่นานๆมาสักครั้งตามสูตรนะทางเดินของสูตร งวดนี้เด่นเจ็ดกับแปดบังคับสิบ เพราะฉะนั้น ก็ดูได้ตามนี้ถ้าหากท่านชื่นชอบก็พิจารณาชุดไหน ก็ตามอัธยาศัยนะครับ แต่ผมจะขอฝากประเดิมชัยในงวดนี้สามตัวสักชุดสองชุดนะครับ หนึ่งแปดห้าตัวชอบนะหนึ่งแปดห้า กับห้าแปดหนึ่ง ตัวชอบนะชัวชอบส่วนตัวนะครับ หากท่านไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ เป็นอันสรุปว่างวดนี้สิบเจ็ดมกราคมนะ หกเจ็ด ขอประเดิมชัยสักงวด ประเดิมชัยงวดแรกถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ขอให้โชคดีนะมัน ถูกสามตัวสักครั้งหนึ่งหนึ่งแปดห้าห้าแปดหนึ่งครับขอให้ทุกท่านจงโชคดี ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานฮีโร่ นะครับ นิตยสารคู่วงการมานานกว่าสามสิบปีนะครับ ไม่เก่งไม่นั่นแต่เป็นนักคำนวณมืออาชีพนะครับ ก็ถือว่าผิดถูกก็อย่าว่ากันฮะเราไม่พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราพึ่งพามันสมองตัวเองเท่านั้น และไม่คิดจะลอก สำนักหนึ่งสำนักใดตามกระแสโดยเด็ดขาด เพราะเขาไม่ใช่ผู้เก่งจริงนะครับ ก็มีผิดมีถูกกันเหมือนเหมือนกันทุกท่านนะครับ ขอทุกท่านโชคดีทุกท่านนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม